แอมฉีดกลิ่นนี้ทีไรนะเพื่อนผู้หญิงนะคะหรือแบบคนที่นั่งข้างจะชมว่าแบบใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรโคตรหอมเลยอะไรเงี้ยซึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเรียกว่าขอกันมานานแล้วมากๆนะคะมากๆมากกันนะเลยนะนั่นก็คือการเปิดกรุน้ำหอมนั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าจริงๆอ่ะแอมก็มีน้ำหอมแต่ว่าไม่ได้แบบมีเยอะอาจจะไม่เยอะเท่ากรุของคนอื่นนะก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะประมาณเท่านี้เนาะนี่เลย ก็มีประมาณสิบกว่าขวดได้นะคะประมาณนี้นะซึ่งแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบเปิดกรุน้ำหอมเนี่ยเราจะสามารถอธิบายให้คนฟังเขาแบบเข้าใจหรือแบบเหมือนได้มาดมเองหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเลือกซื้อน้ำหอมหรือว่าไปแบบลอง test ลองอะไรเนี่ยเราต้องไปเลือกเองเราถึงจะแบบถูกใจใช่ปะถ้าคนอธิบายให้ฟังเราอาจจะแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่นะคะซึ่งคลิปนี้นะคะถ้าอธิบายแบบงงๆหรือแบบพูดจาแบบวกไปวนมานะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะก็นั่นแหละแต่อยากมาทำนะคะเพราะว่าหลายๆคนขอกันเข้ามาเนาะอ่ะอันแรกนะที่แอมแบบใช้แล้วก็ชอบมากๆนะคะชื่อใช้มานานมากๆแล้วนะนั่นก็คือนี่เลยเป็นของ Lancôme นะคะรุ่น Miracle นะซึ่งรุ่นเนี้ยแอมคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่เขาขายดีที่สุดแล้วของ Lancôme นะเป็นจริงๆอะแอมจะมีขวดใหญ่กว่านี้แต่แอมใช้หมดไปแล้วนะคะแต่ว่าขนาดเล็กที่แอมซื้อมาเนี่ยเวลาที่ไปซื้อใน duty free คือราคามันจะถูกกว่าแบบข้างนอกใช่ปะก็จะซื้อมามันจะเป็นขนาดเล็กสองอันในแพ็คนะคะก็แบ่งกับแม่ขวดหนึ่งและแอมใช้ขวดหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีแบบขนาดเล็กแบบนี้ด้วยสำหรับพกติดกระเป๋าเล็กๆนะคะก็เป็นกลิ่นที่หอมมากเป็นกลิ่นออกอารมณ์แบบดอกไม้ดอกไม้ fresh fresh นะคะผู้หญิงนะถ้าใครที่แบบชอบกลิ่นผู้หญิงที่ดูแบบเป็น high class นิดนึงอะกลิ่นเนี้ยคิดว่าแบบน่าจะชอบนะอืมเป็นกลิ่นหอมมากๆจริงๆอ่ะต่อมานะคะก็มาต่ออีกกลิ่นหนึ่งที่แอมใช้มานานมากๆเช่นกันนะใช้ขวดใหญ่หมดไปแล้วสองขวดนะคะขวดนี้เป็นขวดที่สามนะเรียกว่าแบบเฮ้ยเยอะมากเลยนะคะก็คือนี่เลย Giorgio Armani นะคะซึ่งจะบอกว่า Giorgio Armani อ่ะเป็นน้ำหอมกลิ่นไม่ได้แบบเป็น girly หรือว่าเป็นผู้หญิงนะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยเขาจะออกกลิ่นอารมณ์แบบ fruity fruity นิดนึงแต่ว่าออกสปอร์ตนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมเลยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ติดทนนานดีมากๆนะคะแอมใช้แบบหมดไปแล้วนะคะจนขวดนี้ใช้จนเหลือแค่นี้แล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวก็ต้องไปซื้ออีกนะคะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าหลายๆคนนะถ้าแอมออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเขาจะจำกลิ่นนี้เวลาแอมฉีดได้เพราะว่าแอมจะฉีดบ่อยมากเลยนะคะเมื่อก่อนนี้เรื่องราคานะแอมจะบอกเพื่อนๆเลยว่าแต่ละอันนะแอมจำแทบไม่ได้เพราะว่าบางอันเนี่ยแอมซื้อมาจากใน Duty Free บ้างซื้อมาจากใน Eve and Boy บ้างหรือว่าเพื่อนให้บ้างค่ะก็นั่นแหละประมาณนั้นเนาะแต่กลิ่นนี้ชอบมากจริงอะของ Daisy นะคะ Marc Jacobs นะซึ่งขวดนี้ใช้แบบเหลืออีกนิดนึงนะคะใกล้หมดแล้วแล้วก็ขวดนี้เป็นขวดที่เปิดใหม่นะหอมแบบผู้หญิงนะบอกก่อนเลยนะคะเป็นกลิ่นแบบดอกไม้แต่เป็นกลิ่นไม่ใช่ดอกไม้หวานเป็นกลิ่นดอกไม้ที่แบบมัน fresh มันแบบดูมีพลังมันดูแบบรู้สึกว่าเวลาฉีดออกไปถ้าเราแบบไปอีเวนต์งานที่เราต้องแต่งตัวแบบ elegant สวยๆอย่างเงี้ยฉีดกลิ่นนี้ออกไปนะเป็นกลิ่นที่หอมมากและเป็นกลิ่นที่ผู้ดีมากวันนั้นเนี่ยแอมไปงานแต่งของเพื่อนนะคะแล้วแอมเนี่ยฉีดกลิ่นนี้ไปนะพอขึ้นรถเพื่อนปั๊บเพื่อนถามบอกเฮ้ยแบบฉีดฉีดน้ำหอมของอะไรทำไมมันหอมจังมันหอมมากเลยอะไรเงี้ยแอมก็เลยบอกเขาว่าเป็นของ Marc Jacobs หอมจนแบบต้องซื้อใช้ซ้ำมาคิดดูดิว่าก็กลายเป็น favorite ของแอมไปด้วยนะคะแอมชอบม มากๆเลยนะคะก็ฉีดบ่อยมากๆนะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะมาถึงตัวต่อมานะคะตัวนี้เป็นน้ำหอมผู้ชายนะแต่ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าแอมอยากจะบอกว่าจริงๆเวลาที่แอมออกไปเที่ยวหรือออกไปพบปะผู้คนหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบอยากแบบ smell แบบ smell nice ใส่รองเท้าผ้าใบกางเกงยีนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยจะให้แบบฉีดน้ำหอมแบบกลิ่นประมาณนี้มันก็คงแบบไม่ค่อยเข้าป่ะเพราะฉะนั้นแอมจะชอบใช้กลิ่นประมาณเนี้ยอันนี้นะคะเป็นของมองบังนะซึ่งเป็นกลิ่นที่เท่มากแอมฉีดกลิ่นนี้ทีไรนะเพื่อนผู้หญิงนะคะหรือแบบคนที่นั่งข้างจะชมว่าแบบใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรโคตรหอมเลยอะไรเงี้ยซึ่งใช้กลิ่นนี้ทีไรนะบางทีแบบออกไปเที่ยวนะไปเจอผู้ชายไม่ดมน้ำหอมผู้ชายนะจ๊ะแต่ดมเสื้อตัวเองเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหอมผู้ชายมันแบบกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อะแต่แบบกลิ่นเราเนี่ยแหละมันแบบมัน fresh มันแมนแบบเฮ้ยมันแบบดูมีอะไรอะไรนะซึ่งกลิ่นเนี้ยมันหอมมากจริงๆจะรู้สึกว่าแบบอยากกอดแฟนทั้งวันนะเอ้ยบ้าไปแล้วขนาดนั้นเลยอะกลิ่นนี้เรียกว่าซื้อซ้ำเหมือนกันนะคะแต่ว่าขวดเก่าทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันหมดไปนานแล้วนะนั่นก็คือนี่เลยมิเซกิยอนนะอันนี้เป็นลักษณะขวดแบบนี้นะคะของผู้หญิงแต่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบละมุนละมุนเป็นแบบคนอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นกลิ่นที่เวลาฉีดออกไปอ่ะจะเหมาะกับวันที่แบบแต่งชุดสีขาวแต่งชุดแบบโทนแบบสว่างๆอะไรอย่างเงี้ยพอฉีดกลิ่นนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โห มันยิ่งเติมความผู้ดียิ่งเติมความละมุนให้กับชุดที่เราไปหรือว่างานที่เราออกไปอีกอ่ะเป็นกลิ่นหนึ่งที่หอมมากๆเลยนะคะถ้าใครแบบว่าเป็นสไตล์แบบคุณหนูคุณหนูละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยลองไปใช้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นหนึ่งที่แบบ recommend มากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับกลิ่นต่อมานะแบรนด์เดียวกันนะคะคือของมิเซกิยอนนะแต่ว่าลักษณะเขาจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นแบบว่าทรงแบบเรียวๆขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นผู้ชายนะคะไม่ใช่แบบไม่ใช่ fresh ไปเลยซะทีเดียวแต่เป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์น่าค้นหารู้สึกว่าแบบอยากจะเข้าไปฟัดรัดก่อนรู้สึกอยากจะเข้าไปกัดไหล่เหลือเกินโอ้ยอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งแอมชอบกลิ่นนี้มากแอมจะบอกว่าแฟนเก่าแอมมาใช้กลิ่นนี้โอ้โอ้มีความพูดถึงแฟนเก่าจะบอกว่าแฟนเก่าแอมมาใช้กลิ่นนี้แล้วแบบแอมชอบอะรู้สึกว่าแบบอยากไปอยู่ใกล้ๆอยากจะแบบซบไหล่เหลือเกินอะไรประมาณนี้ชอบมากแล้วก็แบบเออพอพอเราเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันคิดถึงกลิ่นอะไรประมาณนี้เราก็เลยซื้อมาใช้บ้างแต่ว่ากลิ่นเนี้ยจะชอบใช้ในวันแต่งตัวแมนๆนิดๆเออใช้กลิ่นนี้แล้วแบบดีงามนะจ๊ะสำหรับกลิ่นต่อมานะคะกลิ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงที่สุดแล้วนะคะตั้งแต่แอมมีมานะนั่นก็คือนี่เลยของ Dior นะคะอันนี้เป็น Miss Dior นะคุณหนูมากจริงๆแล้วมันเป็นกลิ่นที่เมื่อก่อนนะแอมจะใช้บ่อยนะเพราะว่าแอมจะชอบแต่งตัวแบบหวานๆบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนการสไตล์การแต่งตัวไปแล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันไม่ค่อยจะเหมาะกับเราเท่าไหร่นอกจากวันที่แบบเออไปเจอแบบว่าพบปะผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราแบบเดรสดีๆแล้วเราแบบอยากมีกลิ่นที่แบบมันหอมหวานแล้วก็ผู้ดีเราจะใช้กลิ่นนี้ออกไปค่ะจะไปเจอพ่อแม่แฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยสุภาพแล้วก็หอมหวานด้วยประมาณนั้นนะคะอ่ะของมาร์คจาขอบเช่นกันแต่ว่าเป็นรุ่นขวดสีฟ้าดอกไม้รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้มีคนซื้อมาให้นะตอนวันเกิดนะคะก็สไตล์ดอกไม้นะแต่ว่าแอมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะเพราะมันหอมเหมาะกับเด็กอายุประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดประมาณเนี้ยซึ่งอย่างวัยแอมอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกอย่างเงี้ยแอมก็แบบอยากได้กลิ่นอะไรประมาณเนี้ยน่าจะเหมาะกว่านะกลิ่นมันอาจจะเด็กไปนิดนึงแต่คนที่แบบมีสไตล์เขาเรียกว่ามีไลฟ์สไตล์ที่แบบสดใสที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช้กลิ่นนี้แล้วน่าจะชอบนะก็เป็นกลิ่นดอกไม้อีกกลิ่นหนึ่งเนาะสำหรับกลิ่นต่อมานะคะอันนี้มีคนซื้อให้นะเป็นของ ซี เค วัน นะคะอันนี้เป็น ซี เค วัน สำหรับผู้ชายนะแต่รู้สึกว่ากลิ่นนี้ที่เขาทำออกมามันไม่ใช่แบบว่า ซี เค วัน ที่แบบแมนแมนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะหอมแบบละมุนละมุนผู้ชายอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่แบบชายแล้วเออชอบเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าแสงมันจะเฮ้ยมันจะเพี้ยนเพี้ยนไปไปมาๆหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะเออเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะคะ โอเคมาต่อกันนะคะซึ่งแสงมันอาจจะจ้าๆแปลกๆนะเพราะว่าปกติเวลาที่แอมอัดวิดีโออย่างเงี้ยแอมจะใช้แสงธรรมชาตินะคะแต่ว่าตอนนี้เปิดไฟนะเนื่องจากข้างนอกฝนกำลังจะตกนะคะฟ้ามันก็เลยแบบมืดจนไม่มีแสงนะจนหน้าดิฉันหมองคล้ำดำเหมือนโดนของนะ มาต่อกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะสำหรับตัวต่อมานะที่แอมใช้นะและแอมก็ชอบนะคะเป็นน้ำหอมของอันนี้ของ Versace นะขวดสีม่วงนะคะกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ไม่เคยฉีดตอนกลางวันเลยนะคะเพราะว่ากลิ่นนี้จะเหมาะกับสาวๆที่แบบชอบปาร์ตี้ชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหอมน่าค้นหาหอมแบบยั่วยวนแต่ก็ยังมีแบบเขาเรียกว่ายังมีสเปซอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงแอมมาเป็นคนที่เวลาฉีดเนี่ยแอมจะไม่ฉีดไม่ใช่ฉีดแค่ตัวนะแอมจะฉีดบริเวณผมด้วยนะคะกลิ่นเนี้ยถ้าไม่ได้สระผมสามวันอะกลิ่นนี้จะติดหัวอยู่สามวันเพื่อนๆคือแบบมันติดทนนานมากแบบบางทีเสื้อผ้าใช่ปะเราใส่ออกไปอย่างเงี้ยสองสามชั่วโมงตอนกลางคืนไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยกลับมายังไม่ได้ซักอย่างเงี้ยเอามาดมกลิ่นอีกกลิ่นยังอยู่คือมันเป็นกลิ่นที่แบบโคตรจะทนแต่มันเป็นกลิ่นอย่างที่แอมบอกเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมาะกับกลางวันเหมาะกับการปาร์ตี้หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนมากกว่าค่ะอ่ะเป็นของ Versace เช่นกันนะคะนั่นก็คือกลิ่นนี้นะกลิ่นนี้นะคะมีพี่แฟนเพจนะคะพี่สานะคะถ้าพี่สาดูอยู่สวัสดีด้วยนะคะเป็นพี่แฟนเพจนะพี่สานะคะเขาซื้อมาให้นะเขาก็นั่นแหละก็เป็นกลิ่นหนึ่งนะคะที่แอมได้มาใหม่นะที่พี่เขาซื้อให้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออกลิ่นเขาหอมดีนะเหมาะสำหรับคนที่แบบวัยกำลังทำงานเพิ่งเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยอยากได้น้ำหอมสักขวดอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองดมกลิ่นนี้นะเพราะกลิ่นเขาหอมดีนะแต่ว่าแอมชอบดีไซน์ของขวดเขามากขวดแบบสวยมากเพื่อนๆขวดแบบเฮ้ยมันน่าเก็บมากกว่าน่าใช้คือแบบสวยมากจริงเออของ Tommy Girl นะกลิ่นนี้เนี่ยจริงๆมีพี่ที่แบบแอมสนิทอะเขาจะชอบใช้แบบน้ำหอมแบบเยอะมากแล้ววันนั้นเนี่ยนางแบบว่าฉีดกลิ่นนี้แล้วแอมก็ถามว่าเฮ้ยพี่แบบฉีดกลิ่นอะไรวะมันหอมวะอะไรเงี้ยเป็นของทอมมี่นะแต่แอมมาเวลาที่ฉีดเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยแอมแนะนำว่าถ้าใครไปซื้อนะคะแนะนำว่าให้ฉีดแต่ละน้อยนะเพราะว่าถ้าฉีดเยอะเนี่ยจะแบบฉุนแล้วก็ไม่ดมของคนอื่นนะดมของตัวเองจนมึนหัวนะคะเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะ unique นะไม่ไม่ออกสปอร์ตไปเลยไม่ออกดอกไม้ไปเลยไม่ออกแบบหวานไปเลยไม่ใช่มันมีความเป็น unique มากๆเลยนะคะกลิ่นนี้เนี่ยแต่แนะนำว่าถ้าเกิดฉีดเนี่ยให้ฉีดทีละน้อยนะของ Tommy Girl ค่อนข้างที่จะหอมนะคะแต่ว่าถ้าฉีดเยอะเมื่อไหร่จะแบบเออ แบบว่ามึนหัวจะอ้วกแล้วนะคะประมาณนั้นนะแต่ว่าก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะที่ใช้บ้างนะคะแต่ว่าอาจจะไม่บ่อยมากนะเพราะว่านั่นแหละแอมเป็นคนบ้าฉีดน้ำหอมไงเวลาฉีดแล้วแบบฉีดไม่เหมือนคนปกติก็ฉีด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 แล้วก็ฉีดผมด้วยพออีฉีดกลิ่นเนี้ยฉีดผมด้วยก็กลายเป็นแบบโอ้โหกลิ่นมันก็ตีอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็ไม่ไปไหนสักทีนะอ่ะนั่นแหละอ่ะมาถึงกลิ่นต่อมานะที่แอมใช้กลิ่นนี้ใช้หมดไปแล้วเหมือนกันสองอันนะเพิ่งเพิ่งนึกได้นั่นก็คือนี่เลยของบูเกอรี่นะคะเป็นสีม่วงนะมันหอมแบบมีเสน่ห์อ่ะมันหอมแบบเย้ายวนมันไม่ใช่แบบหอมฟูจ้ามันหอมแบบอยากเดินเข้าไปหาอยากเข้าไปคุยด้วยอยากแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์เย้ายวนมีความเป็น unique ในตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้หอมแรงไม่ได้หอมฉุนนะคะแล้วก็ไม่ใช่อารมณ์แบบดอกไม้จ๋าไปเลยซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบชอบกลิ่นแบบ unique unique เดินเข้าไปหาแล้วแบบอยากมีคนคุยด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบดีเวลาพี่มาที่ห้องนั้นนางจะชอบขโมยกลิ่นนี้ฉีดทุกทีเลยนางบอกนางชอบมากนี่เลยของ Lancôme นะเป็นลักษณะขวดแบบนี้นะคะซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผู้ดีมากนะคะเหมาะสำหรับวันที่จะไปงานแบบเป็นทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ไปเจอแบบว่าผู้บริหารหรืออะไรก็ตามหอมหวานหวานนะแต่หอมหวานแบบผู้ดีแล้วก็หอมหวานแต่กลิ่นเนี้ยจะค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ผู้ใหญ่นิดนึงสามสิบอะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่แบบไปทำงานต้องพบปะผู้ใหญ่หรือว่าไปเจออีเวนต์หรือว่าไป meeting หรือไปอะไรอย่างเงี้ยดมแล้วแพงทุกครั้งเลยอะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ Clinique Happy นะ for men นะคะบอกแล้วนะว่ารู้สึกว่าใช้น้ำหอมผู้ชายแล้วมันมั่นใจมันรู้สึกว่ามัน fresh ดีนะคะหอมแบบออกสปอร์ตนิดนึงนะคะแต่ว่าเป็นหอมที่มีเสน่ห์นะนึกถึงอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ชายล่ำๆอะไรอย่างเงี้ยถอดเสื้อเดินอยู่ชายหาดแล้วถ้าฉีดกลิ่นนี้อีกฉันจะแบบวิ่งตามทันทีโอ้ขนาดนั้นเลยวิ่งตามทันทีนะก็คือแบบมันหอมดีนะถ้าแฟนใครอะฉีดกลิ่นนี้อยู่แอมนะแอมว่าน่าจะรู้นะว่ากลิ่นมันประมาณไหนเนาะมันจะแบบเอออยากวิ่งเข้าไปหาเหลือเกินนะคะอ่ะอันนี้เป็นของคลินิกเช่นกันนะแต่ว่าเป็นคลินิกสำหรับผู้หญิงนะคะอันนี้เป็นแบบกลิ่น happy นะกระเป๋าอะไรอย่างงี้จะพกใส่กระเป๋าวันไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบบมีกลิ่นหอมๆตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ก็จะพกไปนะคะใช้แล้วแบบเหมือนชื่อเขาก็คือแบบคลินิก Happy ใช้แล้วแบบเออรู้สึกว่าเออ happy ดีนะเวลาใช้กลิ่นนี้มันหอมดีนะแอมไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆจะใช้กันบ้างหรือเปล่านะคือแอมอะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นโรคจิตป่ะวะคือเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งจะชอบมีน้ำหอมขวดเล็กๆอะจะเป็นน้ำหอมในเซเว่นก็ได้ไอ้ขวดที่มันเป็นโรลออนอะไรยี่สิบเก้าบาทอย่างเงี้ยนะแอมก็พกนะให้มันมีกลิ่นหอมๆบ้างอะไรบ้างนะคะแอมก็จะพกเนี้ยแหละเป็นขนาด tester นะแอมจะไปซื้อตามร้านหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะขายกันแต่ว่าถ้าเป็นชาแนลอ่ะจะขายอยู่อันละสองร้อยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบรนด์แบบพวก Marc Jacobs พวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ประมาณร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยจะเป็นขวดเล็กๆประมาณนี้นะคะอย่างที่แอมบอกไปแล้วแอมชอบกลิ่นนี้มาก มากมากนะก็คือฉีดค่อนข้างบ่อยแล้วฉีดทีไรก็มีแต่คนชมทุกทีแอมก็เลยซื้อขนาดเล็กติดตัวมาด้วยนะคะก็เอาไว้ฉีดนะเวลาที่แอมออกไปข้างนอกนะคะก็จะพกใส่กระเป๋าเนาะแล้วก็มีอีกกลิ่นนึงนะคะเป็นกลิ่นสุดท้ายนะกลิ่นนี้เนี่ยแอมเคยรีวิวไปแล้วนะคะในเพจเอ่อใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะเป็นของ Q Place นะคะเป็นรุ่น Julia Rose ราคามันไม่แพงเลยเพื่อนๆแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเป็นกลิ่นหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนน้ำหอมราคาสามร้อยกว่าบาทเหมือนน้ำหอมราคาแบบหลักพันซึ่งมันหอมดีมากๆค่ะมันจะหอมแบบ ออกอารมณ์ดอกไม้ fresh fresh เป็นผู้หญิงที่แบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดดอกไม้ใส่ชุดสีชมพูหรือแบบวัยกำลังเริ่มทำงานนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากแบบทุ่มเงินกับการซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ไปลองกลิ่นนี้นะเพราะว่าอันนี้ก็คือกรุน้ำหอมทั้งหมดนะที่แอมมาเปิดนะคะให้เพื่อนๆได้แบบฟังกันนะคะอาจจะแบบยืดยาวไปสักนิดนึงนะคะแต่หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้า ใครอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเลยจ้าตอนนี้แอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี IG นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะตอนนี้ข้างนอกฝนตกหนักมากๆเลยนะอ่ะโอเคเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย